จะมีวิธีแยกยังไงระหว่างคนที่มี High self esteem กับ Grandiose narcissist นะครับ ก็อย่างแรกคือเรื่อง self esteem นะฮะ self esteem เนี่ยดูภายนอกอาจจะเป็นคนที่ดูมั่นใจในตัวเองทั้งคู่นะครับ แต่ว่าโลกภายในเขาเนี่ยต่างกัน คนที่มี High self esteem ก็คือว่าเขาจะมีความยอมรับในตัวเอง ยอมรับว่าตัวเองดีพอเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับ แต่คนที่เป็น Grandiose narcissist ก็คือว่าลึกๆภายในเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอใช่ไหมฮะเขาก็เลยต้องพยายามขยาย self esteem ของตัวเองนะครับเพื่อเป็นเกราะป้องกันความรู้สึกไม่ดีพอที่อยู่ข้างในนี่แหละนะครับเขาจะพยายามทำให้ตัวเองเหนือกว่าคนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นการออกมาในแบบพฤติกรรมนะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าถ้ามีคนมาวิจารณ์ คนที่เป็น High self esteem ก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้กระทบอะไรมาก เพราะฉันก็ดีพออยู่ข้างในอยู่แล้ว แต่คนที่เป็น Grandiose narcissist นะครับ พอมีคนมาวิจารณ์ปั๊บ ฉันต้องมีเกราะกำบังไหมเพราะว่ารู้สึกลึกๆข้างในฉันไม่ดีพอนะ แต่ฉันต้องกำบังคุณไม่ให้มามากระทบ self esteem ของฉัน จะมีโมโหใส่คนอื่น emotional.